และทริปนี้นะครับผมได้พาทุกคนมาตามล่าหาปลาบิ๊กหวายณแม่น้ำชีจังหวัดยโสธรและทริปนี้พวกเราได้เตรียมแผนการในการล่าบิ๊กหวายแห่งแม่น้ำชี มาตามลุ้นกันว่าทริปนี้เราจะทำสำเร็จหรือเปล่านะครับผม
เฮ้ยตัวเล็กมาเว้ย ป่ะเดี๋ยวไปลุยกันครับผมสำหรับการตามล่าหาบิ๊กหวายแม่น้ำชีจังหวัดยโสนะครับไปลุย โอ้ยโอ้ยโอ้ยปลากิน โอ้ยโดนเอานี่บักแล้ว เดี๋ยวผมจะมาโชว์ฝีมือหนุ่มเมืองเหนือนะครับให้พี่ๆทางอีสานเขาได้ลิ้มลองกันนะครับผมโอ้ยโหหนักอยู่เว้ย
พี่เดินไปฝั่งนี้
เฮ้ย ได้เยอะแล้วเว้ย
กล้องอยู่ไหนอะที่ถ่าย
เนี่ย ได้เยอะสวายแม่น้ำแล้วเว้ย เฮ้ย
ทุ่มครึ่งเวลาเก่าเลยที่ผมได้
กินเวลาเนี่ยครับ โอ้มาแล้วยี่สก แต่ไม่ใช่เป็นปลาดุกรัสเซีย สวยงาม สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทั้งหลายนะครับผมทั้งบ้านใกล้แดนกรุงทั้งบ้านทุ่งแดนไกลนะครับทริปนี้ก็พามาตกปลา แม่น้ำชีอีกครั้งหนึ่งนะครับทริปนี้ผมอยู่ที่จังหวัดยโสธรนะครับทริปนี้เรามีโอกาสมาตกปลาที่ข้างกระชังของแม่น้ำชีนะครับทริปนี้หลักๆเลยคือเป้าหมายคือผมอยากมาตามหาปลาสวายนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราเตรียมหน้าดินมาด้วยนะครับแล้วก็วันนี้อาจจะตกชิงหลิวด้วยนะครับทริปนี้ก็เจอเจ้าถิ่นจากคลิปที่แล้วนะครับผมทริปนี้พามาหมายเด็ดหมายเด็ดนะครับก็เดี๋ยวสวายเราจะไปลุ้นกันตอนเย็นเพราะว่าตอนเย็นมันขึ้นเยอะมากนะครับผมโอเคครับผมก็เดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ไปหาเจ้าถิ่นกันก่อนนะครับผมไปโอเคตอนนี้ผมก็เตรียม ชิงหลิวอยู่ตรงนี้นะครับมา พี่ๆก็อยู่กันตรงนี้นะครับผม นี่เขาตกกันริมกระชังแบบนี้เลยนะ ได้ยังครับ
ได้แล้วครับ
ได้ยัง
นี่ปลาอะไร
ปลากระมัง
<laughs>
มีคน
สวัสดีครับผมเจ้าถิ่น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทริปนี้มาตามล่าปลาแม่น้ำกันอีก
โอเคครับ
ที่นี้ไม่ได้
<laughs>
โดนหมิ่นหม้อนะ
โดนพี่น้อง
โอ้โห
ทริปที่แล้วไม่ได้ตัวเลยครับทริปที่แล้ว
ก็นี่เป็นกระชังก็คือคนนอกจะเข้าไม่ค่อยได้เนาะต้องรู้จัก
ต้องรู้จักครับถ้าไม่งั้นก็ไม่ให้ขึ้นกระชังครับ
อ๋อโอเค
ช่วงที่เขาให้อาหารแบบเนี้ยเขาจะไม่ค่อยให้ขึ้น
อ๋อ
เพราะว่าปลามันจะตกใจมันจะไม่กินอาหาร
เราก็จะตอนเย็นเราจะตกกัน
นะครับ
ด้านโน้นเนาะ
ด้านนู้นครับใช่หมดเลยใช่หมดเลย
ปลาสวายขึ้นเยอะเลย มาอีกคนหนึ่งนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหเจ้าถิ่นอะไร
พี่นุ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมครับนั่นนั่นนั่น
โอ้โห ใหญ่เลยไปเดี๋ยวตอนเย็นลุ้นกันฮะ
เฮ้ย
เอา
บอกนึกว่าทุนหายตกใจ
<laughs> เฮ้ยทุ่นหายจริงไปแล้วทุ่นหาย
นั่
เอ้าเบ็ดใครอ่ะเอ้า
นไง คนละอันพี่คนละอัน มีอันหนึ่งนู่นอันหนึ่ง
เฮ้ยเมื่อกี้มันปุ๊บลงไปนะ
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ <laughs> ทริปนี้มีวิธีการอะไรบ้าง
ตีทุ่นลอยกลางวันนี่แหละครับ
หวังว่าทริปนี้จะได้เห็นนะปลา
บิ๊กไหว
บิ๊กหวายเนาะโอเคทริปนี้ก็ยังอยู่กับพี่น้องชาวอีสานนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะทริปนี้ก็มาอยู่ข้างกระชังเนี่ยน่าลุ้นมากทุกคนสุดยอดเดี๋ยวเราไปตกปลากันไปแต่อากาศที่ยโสแบบร้อนสุดๆโอเคลุยกันบรรยากาศนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ชื่อน้องอะไรเนี่ย
ปีชา
ปิชาอันนี้อ่ะเนี่ยเธอยุ่ง
ออมสินครับ
น้องออมสินเหรอครับ
เดี๋ยวก่อน
อันนี้อะไรชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรลูก ชื่อเล่น
ณัฐศักดิ์โอเคบรรยากาศเลยเดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวกินข้าวด้วยกันเนาะเดี๋ยวมีเมนู จากเมืองเหนือนะฮะไป เดี๋ยวไปตกหลิวกันก่อนนะครับเขาบอกว่าขึ้นกระชังได้4 โมงเย็นนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยแดดมันส่องเรานะ
กินนิ่มกินนวลครับ อะไรพี่
โอ้ยปรากฏ
กด
กดเหลือง โอ้ มาแล้วครับปลาตัวแรกกดเหลือง <laughs> ขยงหรือเปล่าวะไซส์สวยอยู่นะได้อยู่ได้อยู่ กินอร่อย
ปลาอะไรวะ
เอาไปโดนท้องเข้ามา กระมัง กำมังเล็ก โอ้ อยู่ไม่ได้แล้ว
ละย่องสิละว่าป่ามันละแว่งไปว่า
ย้ายมาประกบเจ้าทินแล้วครับ อ้าวทุ่นหายเลย ทุ่นหาย
ยกขึ้น
ยังของเบาดิน
แม่น
ติดสะพานไหมอาม
เฮ็ดได้บัดฮะ
อ้าวจับ
ติดสะพานเนี่ยมันยีกว่าเก่า
แล้วก็ให้เยอะแล้ว
โอ้ อ้าว
นี่เห็น
โอ้
เฮ้ยมันนั่นตัวนั้นแอมมองตัวนั้น
ว่าขึ้นมาความ
ไป นี่ เดี๋ยวถ้าได้ให้ตัวละ20นะโอเคไหม แต่ถ้าไม่ได้ขอถอดกางเกงได้ไหม <laughs> ตอนนี้ ใกล้ถึงเวลานะครับ 4 โมงเย็นเขาอนุญาตให้ขึ้นแพไปนะเดี๋ยวเราจะไปตีสวายกันเมื่อกี้ ใครนะแป๊บซี่อ่ะแป๊บซี่โดนไปตัวหนึ่งนะครับก็แต่ว่าไม่ได้นะมันปล่อยก่อนคลายก่อนเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ตอนนี้ก็ย้ายมานั่งกับนี่พวกพี่ๆแล้วก็เด็กๆนะครับตรงนั้นตกไม่ไหวอะมันแดด
แดดร้อน
แดดร้อนเกินแต่พอผมมาถึงเจ้าถิ่นก็ไม่ได้สักตัวแล้ว
แล้ว
<laughs> เมื่อกี้มันเอาอะไร นะ นี่
แล้ว เอาแม่ กระมังครับ กระมังครับกระมังกระมังมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กว่าจะมา
กว่าจะเจอ
เฮ้ยตัวเล็กมาเว้ย
เบาเบา
ฮะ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  อ้าวโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
โอเคสุดยอดครับ ของนุยังดักแสบ <laughs> แค่เด็กเลย เจอกันคลิปเต็มนะครับผม นี่ครับนี่ครับ
นี่ไง นี่ไง โอ้โห
มาแล้วครับไปแย่งเด็กๆตกนะได้มาตัวนึง เดี๋ยวถ้าไม่ได้เราไปแอบตกในกระชังเอาไหม โอเคนะห้ามบอกพ่อนะ โอเคจับมือกัน โอเค เดี๋ยวรอพ่อหลับก่อนนะ หรือว่าเราซื้อเหล้ามามอมเลยดีกว่าเร็วดีเนาะ โอเค อย่าให้แม่รู้นะ <laughs> มีขโมยอาหารนะ โอเคครับก็ตอนนี้ใกล้ถึงเวลาที่พี่เขาอนุญาตให้ขึ้นแพตกปลาแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาเตรียมอาหาร ที่จะตกวันนี้นะวันนี้ก็จะเป็นทุ่นลอย2หลัง แล้วก็หน้าดินอีก2นะครับมาดูอาหารครับนี่อาหารก็เป็นเหยื่อที่ผมหมักทิ้งไว้นะครับแล้ววันนี้ก็ผมจะผสมตัวนี้นะครับโคโค่ของจินดามณีนะเป็นมะพร้าวอบแห้งนะครับผมก็ผสมพวกหน้าดินตกได้นะครับมันจะให้กลิ่นแบบธรรมชาติเนาะแล้วเวลามันละลายมันจะโรยเป็นแบบสีขาวๆไปนะเหมาะกับตกหน้าดินทุ่นลอยนะครับวันนี้ก็ เราจะมาลาบปลาสวายกันเนี่ยใส่ไปเลย ลองดูจะได้ผลไหมนะฮะ เวลามันละลายเกล็ดมะพร้าวพวกนี้มันก็จะละลายลงไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ผลหรือเปล่า โอเคครับทุกคนป่ะเดี๋ยวไปลุยกันวันนี้ก็เตรียมทุ่นลอยมา2หลังเนาะป่ะ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย
ร้อย
โชว์กล้องด้วยว่ะ
ร้อยค่ะ
ป่ะเดี๋ยวไปลุยกันครับผมสำหรับการตามล่าหาบิ๊กหวายแม่น้ำชีจังหวัดยโสนะครับก็ตื่นเต้นมากว่าทริปนี้เราจะเจอหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวเอาใจช่วยกันนะไป ลุยกันเลย แม่ถ้ากินแล้วจะวิ่งมาเยอะได้ไหม มาลุย ทุ่นลอย
แล้วเวลาเหยียบให้ balance พี่ อย่าเหยียบฝั่งเดียว เหยียบให้ balance อย่าเหยียบฝั่งเดียว
นะฮะอันนี้หน้าดินนะครับ ร้อยมาลัย แล้วก็เราจะใส่ไว้แบบนี้นะครับแล้วก็อันนี้สาย safety อึ๊บมาประมาณนี้ โอเคทุกคนตอนนี้ หน้าดิน แล้วก็ทุ่นลอยนะครับเราตีเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะผมรู้สึกแบบตื่นเต้นมากที่จะได้มาตามล่าหาปลาสวายนะครับเอ้ยไม่ใช่บิ๊กหวายเนาะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าทริปนี้เราจะเจอบิ๊กหวายอย่างที่เราตั้งใจหรือเปล่านะครับแต่วันนี้น้ำค่อนข้างเสียเนาะพี่เขาบอกว่าวันนี้เขาหยุดปล่อยน้ำใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
น้ำขึ้นเร็วเนาะ
ใช่น้ำขึ้นเร็วแรงด้วย
แต่ตอนนี้เริ่มปล่อยแล้วเหรอหรือไม่
เริ่มปล่อยแล้วเริ่มปล่อยแล้ววัน 6 โมงเขาก็ปล่อยแล้ว
อ๋อ ทุกวัน
ครับ
โอเคลุ้นกัน
โอ้อยู่ ตรงพี่เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ฮอนพี่ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว แอบปลาแล้ว
กำมังครับ
เอาดิ เอาดิ เอาดิ
ว้าย ขยงน้อยครับ นะขยง
ไปแล้วโอ้มาหรอกคำเลยผม เฮ้ย
โอ้ไซส์งาม ไซส์งามหาแล้ว กำลังไซส์สวยเลยครับ ถือว่าใหญ่นะตัวเนี้ย
ไปไหม บั่นเห็นบ่ บั่นเห็นบ่บอกพ่อบอกแล้วบ่ฟังพ่อ
โอ้โหไซส์งาม
พ่อบอกแล้วบ่ฟังพ่อ
กระมังอีกตัว ไซส์สวย โอ้ยโอ้ยโอ้ยปลากิน โอ้ยลงเอานี่ลงแล้วลงแล้ว
รู้มา
โธ่ เป็ดล่วงเลย
ตะโกกน้ำชีดึงแรง ถ้าไซส์โลนี่ดึงหมูเหมือนไซส์10เลยดิ
โอ้ ตัวเมื่อกี้นะครับ ก็ <laughs> หลุดต่อหน้าต่อตาดีนะผูกเบ็ดไว้นะครับถ้าไม่ผูกนี่ตายก็ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงเย็นละเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ เรายังมีเป้าหมายตามหาปลาสวาย บิ๊กหวายอยู่นะครับผม บรรยากาศยามเย็นบนกระชังเนาะสวยดี สุดยอด
เฮ้ยกินอีกแล้วเพิ่งตีลงอ่ะหลังแรกอ่ะ
ฮะ
วิ่งย้อนแล้วพี่ไม่ใช่ปลาใหญ่เหรอ
เฮ้ยเพิ่งตีนะ ใช่เหรอ หลังแรกนี่นะเพิ่งตีนะ ปลาเล็กป่ะ ไม่อยู่เปล่า ว้าว อยู่นี่ ตะกุก เฮ้ยอะไรวะเพิ่งตี มาแล้วเพิ่งตีไปเมื่อกี้กินเลยโอ้สัญญาณดีนะเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมมาโอเคครับผมทุกคนตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วเดี๋ยวผมจะมาโชว์ฝีมือหนุ่มเมืองเหนือนะครับให้พี่ๆทางอีสานเขาได้ลิ้มลองกันนะครับผมก็เป็นเมนูเมืองเหนือเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปทำกันเลยไป นี่นะครับเราจะต้มเครื่องในก่อนนะครับผม สุกแล้วครับ
จับถุงหญ้าไปเลย
จัดเมนูเมืองเหนือเลยครับนี่ใส่พริกลาบนะครับ
ดี
ผงชูรส
ไปนั่ง
คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ โอ้โห
ลุกขึ้นมา
เอาชิม <laughs>
อ๋ออย่าดิ้นลูก
จับแซ่บตามด้วยเนื้อนะครับ เจ้าหูจักบอกปอบบอก ตามด้วยเครื่องในนะครับ วันนี้พี่ๆสายอีสานได้กินฝีมือผมแน่ต้นหอมผักชีนะครับ ตามด้วยตะไคร้ หอมแดง
บอกเขาอยู่เด็ก
นี่ตัวหอมเลยนะครับสาระแหน่กับผักไผ่นะครับ โอ้แค่หัววะ คนครับผมคลุกเคล้าครับกินแบบ สุดยอดครับนะ
แม่บอกว่าจังได
นะครับผม ตอนนี้ก็ยำเสร็จแล้วเดี๋ยว ผมจะแบ่งครึ่งหนึ่งอะ ทำเป็นแบบสุกนะครับ
อยู่บ้านก็กินบ่ว่าบ่กินแต่ว่ากินแล้วแล้ว
ก็ไม่ต้องสุกมากอะแบบสะดุ้งอะ เนาะ
ของหลังห้องน้ำเลย
ลุย
เออ ไม่ได้ได้ไปยังครับ
เบ็ดโอ้ย ปลากิเบ็ดปลากิเบ็ดหลังไหนกินจริงเปล่า หน้าดินเดียวเหรอ เฮ้ยหลังแรกมันกินดีวะ หน้าดินอีกอะ เอาไม่ดึงแล้ว
เบิ้งสายมันเรียนย้อนไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาดิเอาดิ
บ่ให้เรามาเล่นอย่างพี่มาเล่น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 เลยพี่มาเล่นเลย หรือว่าให้ยังไง
เอาเลยวัดก่อนวัดก่อน อยู่ไหม
ไม่รู้สายมันวิ่งไปเลยเมื่อกี้ปลาเล็กพี่
เออ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
เอาจะเอาสวาย
ปลาเล็กมองไปเห็นแต่สายมันวิ่งไปเมื่อกี้
อ๋อ
โอ้
ว้า
ยปลาขาวาดอุ้ยตะโกกเล็ก
ตะโกกอีกแล้ว
นึกว่าตัวใหญ่
<laughs> เฮ้ยหน้าดินกินดีเว้ย เรียบร้อยครับผมเมนูจากหนุ่มเมืองเหนือนะไป มาเด้อกินข้าว
ผมครับผม
มาครับผม มากินข้าว
ลาบเนื้อนะครับลาบเนื้อ
พอ
โดยฝีมือพี่นุนะครับ เดี๋ยวพี่ผมปอกกระเทียมหมด
มับ เป็นไงครับ
อะไรพี่
นี่
แจมครับแจม
เต็ม 10เต็ม10ได้เท่าไหร่
ให้10เลย
เอ้ย
อะไร
เหมือนอีสานไหมไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนไม่ใช่ชาติเลยคนอีสาน
คนละรสชาติเลย
นี่นะครับ
กิน
กระเทียมนะครับบำรุงหัวใจครับ
อ๋อ เพิ่งอกหักมา เราก็บอกบำรุงหัวใจเป็นไงครับรสชาติ
อืม โอเคครับจะได้จำครับ
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมาทำเมืองเหนือให้กินอีกเนาะ
โอเคครับ
ครับนะดูพ่อหน่อยครับ
แม่นบอก
พ่อขอสักคำ
แซ่บ
แซ่บหลายเนาะ
แซ่บหลาย
รถปลามาแล้ว
อร่อยแซ่บ
แซ่บนี่
แล้วมันจะกินปลาบ่ได้ขามันอ่อน
แต่ครับปรุงไม่หมด
พี่มายะโสเนี่ย พี่เคยกินแบบสไตล์แบบก้อยยะโสเนี่ย เป็นไงพ่อผมดู
สุกก็อร่อยนะลองชิม
กินดิพี่
อ้าว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เฮ้ยกินเป็นผม ฮะ
เอามา
โอ้ย
เฮ้ยกินทุ่นนี่หว่า
ของมาใส่นี่
โอ้ยคล้องมาหมดเลย
โอ้ไอ้ลูกไม่ได้งัดครับ
เอามาหาที่ล่ะ
เอาเราไหม
ไปงั้นเลย
ไม่ได้
เอ็มดีกัน
เอออ่ะ
เล่นไหม
ทนไปงัด
มันจะถึงแล้วเนี่ย
เดี๋ยว บ่ถึงบ่เป็นหยัง เดี๋ยวยับไปพูดกัน ที่แย่กันไปจับเบ็ดน้ำมันงัดรถ
ไปพี่ไป
ไป
ฮะ
ตามย่างไปพูดดอก
โอ้จะถึงแล้วนะ
ถึงกระทางบ่ทันเห็นตัว
ระวังนะพี่สองหมากดิ
เอ้ย
สองหมากดิ
คอยย่างได้บ่
ผมจะดูหมักผมดูเบ็ดมันนู้นเอา
กลัว
โอ้มันของกันมาตัวนี้
เออของกันมั้ง
เอามา
โอ้ยโหหนักอยู่เว้ย
เปิดเบรกออกอีกสักหน่อยพี่
ตัวนั้นเรา
หลังไหนนี่
พี่เดินไปฝั่งนู้น
ค่อยย่างเด้อค่อยย่าง ยังไม่ใคร
เฮ้ย
ค่อยพี่ เออแม่
ไปตรงถังนี่ได้ไหม
ได้
ได้พี่ตรงถัง
ได้ นั่นละนั่นละ
แต่เหยียบทางเยอะนะ
อย่าเหยียบถังนะเหยียบเหล็กนะ
อย่าถังอย่าถัง ค่อยๆเอา
เฮ้ย ได้เยอะแล้วเว้ย
กล้องอยู่ไหนอะที่ถ่าย
เนี่ย สวายแล้วเนาะ
ไหว
อุ้ยกินทุ่นลอยจริงเว้ยเฮ้ย
ทำไมกระดิ่งมันเน่นล่ะ
ก็ล่มแล้ว
เอาคันเบ็ดมานี่ผมเอากระดิ่งออกผมตัดสายเบ็ด
หันมาใส่ด่างเลย มันเมื่อยร้อน
แอมยังมึงหลังไก่เนี่ย มันบ่มี
มีทุนมันอยู่พี่หลังนึง
เบรก เบรกมันบ่มีนะ
อันนี้มันไม่มีกระดิ่งเอ้ยไม่มีเสียงเบรก
10อยู่มั้งนี่
โอ้ยหนักอยู่นะ
มันเยอะ ยาว
ขอแค่ไม่วิ่งเข้าใต้กระชังก็พอแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย 4-5อยู่ เห็นแล้ว
บังคับมันปล่อยหาเราเอาตรงนั้นเขาลงให้น้ำขึ้นเขาเลยครับ
มันมีตกปะ
ได้ผลครับทุ่นลอย เฮ้ย อุ้ยใจหายแวบ
ใจเย็นอย่าเพิ่งรีบใจเย็น
ถ้ากินขอท้ายนี่แสดงว่ากินขนมปังนะ
กินขอท้าย
ขอท้ายปะ
ขอท้าย มันไม่กินโฟมผมลองแล้ว ที่ผมได้8 โล 5ก็โฟมเอ้ยก็ขนมปังนี่แหละ เสียงปาก
สวยอยู่ กำลังวางรุ่นนี้
ไม่หมด
กำลังวาง
ไอ้เหี้ยสวายแม่น้ำแล้วเว้ย
ทุ่มครึ่งเวลาเก่าเลยที่ผมได้
กินเวลาเนี่ยครับ เช็ด
ดึงเชือดไปพี่
เดี๋ยว กลัวมันดุดอ่ะ
ดึงเชือดไป นี่แห้งดีเลยวะ
นั่นๆๆตามสองช้อนไปเลยนะ
เอา โอเค วู้ โอ้ได้เยอะแล้วฮะ
ซียู
มาแล้วครับผมบิ๊กหวาย แม่น้ำชีทำสำเร็จครับผมก็กินคันทุ่นลอยนะแล้วก็พี่เขาเห็นปลากินแล้วก็ไปวัดให้นะครับผมได้เยอะแล้วผมได้เยอะสวายแล้ว <laughs> ไซส์สวยครับประมาณสัก 3-4 เนาะนี่ สวยงามครับผมเหยื่อโคโค่จินดามณีนะได้เรื่องครับ โอเคครับผมก็สำหรับทีมนี้ตอนนี้ประมาณ น่าจะประมาณ5 ทุ่มแล้วเนาะ
ยัง
เอายังเหรอ
3:50 เอง
อ่ะโอเคตอนนี้ก็ประมาณ4 ทุ่มแล้วนะครับก็สู้กันมาสุดๆแล้วถือว่าทริปนี้ประสบความสำเร็จผมได้เยอะปลา บิ๊กหวายแม่น้ำชีอยู่นะครับผมโอเคก็ทริปนี้ขอบคุณพี่เป๊ปซี่เฮ้ย
โคล่าครับโคล่าเป๊ปซี่น้องชายครับ
ขอบคุณพี่โคล่ามากนะครับผมที่คอยดูแลคอยต้อนรับเนาะ
support ทุกอย่างนะพี่
เดี๋ยวมีโอกาสจะกลับมาเที่ยวหา
โอเคครับ
ไม่รู้เมื่อไหร่นะ
อยากให้พี่เอกมาด้วยจ้า
โอเคแล้วก็เป๊ปซี่ไหน
เป๊ปซี่
โอเคขอบคุณเป๊ปซี่มากนะครับผมก็เป๊ปซี่จริงๆเป็นคนที่ติดต่อผมมาเนาะ
ครับ
เพื่อ ได้แบบมาลองหมายในแม่น้ำชีขอบคุณมาก
ๆสุดยอดไหม
สุดยอด เสียดายเวลาน้อยไปหน่อยเนาะ
เนาะถ้ารู้จักกันเร็วกว่านี้เด็ดนะเนี่ย
โอเค ขอบคุณพ่อด้วยนะครับผมเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมมาเที่ยวหาทุกๆคนเนาะ โอเคขอบคุณครับ
พ่อข้างหลังด้วย
มากล้องมาเลย
สวัสดีกล้องเลยพ่อยัง
โอเคครับผมก็ทริปนี้สนุกมากๆได้มาเจอ เพื่อนๆทางอีสานนะครับสนุกมากๆเลยจังหวัดต่อไปเราน่าจะไปเจอกันที่โคราชนะครับผมก็ใครอยู่แถวๆโคราชนะมีหมายก็แนะนำผมด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับโคราชเลยนะครับแถวๆปักธงชัยเนาะโอเคทริปนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมมาถึงตอนนี้นะครับอย่าลืมกดติดตาม P.NU Fishing เนาะเราใกล้จะถึง 100,000 sub แล้วนะครับผมโอเคบ๊ายบาย
ลงไป
ทั้งวัน เธอ ทำให้ฉัน มีความสุข